สวัสดีครับ พบกับผมเขยเซกาพาชมครับ วันนี้ก็ ครบการกักตัวแล้วฮะครบแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เข้าวันที่สิบห้าเราก็เตรียมตัวที่จะ กลับเข้าบ้านกันแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะออกแบบไหนกันอีท่าไหนกันนะครับ ว่าดีนะเมื่อคืนฝนตกมาตอนตีสามแต่ไม่ได้ตกทีนี้ตกน่าจะตกอยู่ฝั่งทางนู้นนะฮะทาง ทางหนองหิ่งทางนู้นนะครับ ฟ้าผ่าเริ่มเริ่มเมื่อคืนทั้งคืนก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าก่อนที่จะออกมาดูว่าที่ ตรงไหนมั่งที่ผมทำอะไรที่ผมเคยบอกว่าผมจะทำอะไรมั่งมาดูกันครับผมนี่ครับ จุดเริ่มแรกเริ่มต้นก็คือทางนู้นนะตรงที่ลูกชายผมยืนอยู่นู้นนะครับ นี่แหละจุดตรงที่รถลงนะครับก็อยู่ห่างประมาณ ยี่สิบเมตรได้นะครับจากตรงเนี้ยจากตรงทางแยกที่ผม อ่ามุมมุมสองขวาซ้ายขวาเนี่ย ที่ว่าใส่ใส่ใส่ดักกุ้งดักปลาที่ได้กันที่อยู่กันทุกวันนี้ก็คือสิบสี่วันก็คือตรงนี้ได้ปลากินจากตรงนี้แหละครับ นี่ปลายังเยอะอยู่เลยนะครับ คือไว้ว่างๆเดี๋ยวผมก็ต้องมาดักไว้ตอนเย็นตอนเช้าก็มากู้เอา พอดี เหยื่อล่อหมด นะครับ นี่บรรยากาศ แต่ก็ดินแห้งอยู่ครับคิดว่าน่าจะผ่านไปด้วยดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เทพาอาภารักษ์ อารักษ์ช่วยคุ้มครองเราปลอดภัย นะฮะกะว่าเมื่อคืนกะว่าจะฉายหนังให้ดูคงคิดว่าไม่นะฮะเพราะว่า เมื่อคืนได้ทราบข่าวร้าย เกี่ยวกับเรื่องบ้านพักที่กรุงเทพ นะครับ คือเขาได้ยกเลิก ให้เราต้องย้ายออก ก็คิดว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปเคลียร์กับเจ้าของบ้านเขาก่อนอีกทีหนึ่งตอนนั้นค่อยว่ากันครับนี่ฮะ เถียงนา ที่เราจอดรถตั้งแต่ที่เข้ามาเราก็จะจอดนิ่งอย่างนี้นะ สิบสี่วัน นู่นห้องน้ำ คือพ่อแม่คือสร้างหลังคากระเสาเทปูนไว้ให้แต่รอบลาดรอบด้านน่ะ ไม่มีอะไรนะฮะเพียงแต่พอดีผมมีผ้าลาย ซึ่งผ้าลายนี้เอามาจาก ที่ผมไปกางเต็นท์มีทั้งหมดสามผืนผมโละออกหมดเลยแล้วก็กะเดี๋ยวจะสั่งใหม่เพราะว่า อันนี้ใช้มาก็ประมาณปีกว่าแล้วมันก็สมสมควรแล้วเพราะว่ามันเริ่มมีรูมีอะไรแล้ว เนี่ยตัวดักปลาผม เนี่ยสองอันนี้แหละที่ได้ ปลาลูกคอกปลาซิวปลาหมออะไรกินตัวนี้ฮะ นี่ที่อาบน้ำ แปรงฟันล้างหน้าทุกวัน ที่ทางญาติจะส่งมาให้ตรงสามแยกนี้ทุกวัน ถ้าวันไหนฝนตกไม่ต้องนี่ฮะแผงโซลาร์เซลล์ จะเร็วนิดนึงนะครับ มีเต็นท์ กำลังเก็บ กำลังรอพ่อมาเพื่อเอารถซาเล้งไปเอาขนของ ของหนักออกไปก่อนส่วนให้รถให้เบาที่สุดแล้วก็ค่อยไป ขนของขึ้นรถตรงนู้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ชั้นวางทำเอง นะฮะ ไว้แขวนของมีดเขียง โอ่งล้างจาน นะครับ ทั้งหมดเนี่ยบอกนิดนึงว่า ผมไม่ได้มาซื้อที่นี่ใหม่นะเพราะผมมีอยู่แล้วอุปกรณ์เต็นท์อุปกรณ์ พวกถ้วยชามพวกอะไรผมมีอยู่แล้วนะฮะเป็นกล่องนะฮะสังเกตดูเป็นกล่องผมมีครบ คือขนมาจากกรุงเทพหมดเลย คือเราพร้อมที่จะมาอยู่กักตัวโดยตรงเลยฮะโดยที่ อ่าเราเลยมีความพร้อมบอกว่าบางทีบอกทำไมมีพร้อมใช่ผมมีอยู่แล้วครับต้องต้องอย่าไอ้นี้นะฮะ เลยมีครบเลยเราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องซื้อเพียงแต่ว่าเราหาแค่แต่อาหารมา เติม ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แค่นั้นเอง นะครับ นี่รถ ใช้สาย แบตสิบสองโวลต์เพราะเรามีเราโมเป็นพัดลมตัวที่เป่าคอมนะฮะใช้ห้าโวลต์ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสิบสองโวลต์เนี่ยพัดลมเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถามว่าเย็นไหมก็เย็นนะฮะเช้ามาหนาวห่มผ้าเหมือนกันแต่สิบสองโวลต์นี่ไม่ได้ใช้นะฮะคือเราออกมาเพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะสตาร์ทรถไอ้จะปั่นเครื่องปั่นไฟ ที่มันดังเลยสรุปไม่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 สตาร์ทเลยฮะ เนี่ย สายแบตที่เราพ่วงใช้สิบสองโวลต์ออกจากรถตอนแรกเราออกนอกรถที่เรา นี่เราตัดปัญหาออก นี่ฮะ ยิงเข้าตัว control อ่าชัตเตอร์ตัวนู้น ใช้ก็ยังอยู่สิบสองโวลต์เหมือนเดิมฮะพัดลม สามตัวพัดลมน้อยไม่กินกระแส ชาร์จโทรศัพท์อีก เปิดกระแสไฟนี่เปิดหลอดนีออนสิบสองโวลต์ก็ไฟยังนิ่งอยู่ ถือว่าผ่านนะครับรอบนี้ก็ เอ่อไปกางเต็นท์ที่ไหนได้คือเราไม่ต้องยกแบตออก จอดข้างๆคือใช้ไฟพ่วง ใช้พัดลมเป่าไปกางเต็นท์ได้เลยฮะเนี่ยแบบนี้ฮะผมว่าโอเค work ครับ ไม่ต้องยกแบตออกไม่ต้องไปซื้อแบตเพิ่มให้หนัก แต่ถ้าเราจอดห่างจากรถมันก็จำเป็นต้องมีแบตแยกแหละครับ หรือไม่งั้น ทำไม่ได้ลากไฟไปแล้วกันฮะเพราะผมมีสายไฟอยู่ประมาณห้าสิบเมตร แต่ตัวนี้มันอยู่ประมาณ สิบกว่าเมตร แล้วก็มีอีกยี่สิบห้าเมตรน่าจะพ่วงถึงได้อยู่ นี่ฮะ ดูสภาพล้อรถ ที่หลังจากจม แต่สองอาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ได้ไปไหนจริงๆครับ ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูมาชมมารอมาชมมาลุ้นกันว่า จะออกกันยังไง นะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ ก็รายละเอียดตรงนี้แหละที่ผมกักตัว สภาพความเป็นอยู่ใช้ชีวิตทั้งหมดสิบสี่วัน นะฮะเอาตามนี้แล้วกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บของเก็บของก่อนนะครับ
ถ่ายแล้วบ่บ่เนี่ย ลืมถ่าย มันตรงบ่ โอ้
มาแล้วครับ ออกแล้วครับวันนี้ จุดแรกผ่านมาได้แล้วฮะมาดูลุ้นจุดที่สอง เอาเลย
ถ่ายมาเลย
เบิ้งเบิ้งล่อนะพี่คอน
โอ้ยมันก็ป่านนี่แล้วมันก็ไปได้แล้วเนาะมันกว้างเลย
นี่อันอันที่สองครับ อันที่สองนะฮะลุ้นกันนะฮะ หมดตัวนี้ก็หมดนะฮะมาเลยมาเลย โชคดีครับวันนี้ฝนไม่ตกครับ
แล้ว
โอเคโอเค
เออโอเคแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด สุดยอดนะคะไม่ได้ใช้รถไถนะคะวันนี้
โอ้
โชคดีฝนไม่ตกมาสามวันเริ่มแห้งนะคะ โอเค มาเลยมาเลย ปลอดภัยครับวันนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปขนของขึ้นมายังมีของเหลืออีกอยู่ ไม่มากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อฝนมันตกแล้วเราจะออกไม่ได้ จอดไว้ตรงต้นนี้นะคะแล้วจะลงไปทยอยของขึ้นมากัน โอเค